หนูอยากได้ห้องน้ำอะค่ะ อาบน้ำพ่อก็ก่อก้อนอิฐขึ้นมาให้อาบอะค่ะ เข้าห้องน้ำพ่อก็ขุดหลุมให้อะค่ะ
จะสังเกตว่าคุณพ่อเอาอิฐมาเรียงนะฮะนี่คือเรียงอย่างเดียวใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ถ้าเอามือดันแรงๆล้มไหม
ไม่ล้มค่ะ
ผมว่าล้มน่าจะล้มลูกเพราะว่ามันไม่ได้ฉาบปูนลูกให้บังสายตาเนี่ยลักษณะแบบนี้ฮะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้
ถ้าแรงๆอ่ะล้ม
แม่ไปเช่าบ้านอยู่ค่ะ ไปอยู่กับพี่ต่างพ่อค่ะ พ่อทำอาชีพตัดผมที่บ้านค่ะ เปิดร้านอยู่ที่บ้าน บางวันก็มีมาตัดผมคนหนึ่งบางวันก็ไม่มีค่ะ ตัดผมคนหนึ่งหกสิบบาทค่ะ
อ่าแต่ก่อนเนี่ยรายได้ก็โอเคก็ดีแต่มาช่วงหลังเนี้ยรายได้เราไม่ดี มันมีร้านตัดผมใหม่เกิดขึ้น เราทำอยู่ในบ้านเราเนี่ย เราจะมีแค่ลูกค้าขาประจำอย่างเดียว เราจะไม่มีขาจรเลย ถ้าเป็นช่วงที่ไม่มีไม่มีงานตัดผมเนี่ยพ่อก็จะเข้าไปพึ่งพระที่วัด โดยไปขอกับข้าวและก็ข้าวที่วัด เอามาให้ลูกกิน ถ้ามันมีงานที่วัดงานศพหรือว่างานบวชที่วัดเราก็ไปเก็บสตังค์โยนทานกัน
ต้องแย่งค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่แย่งก็ไม่ได้
จำเป็นยังไงลูก
จำเป็นแบบที่บ้านเราไม่มีตังค์ใช้อะค่ะ น้อยใจแบบมัน คือชีวิตเรามันยากลำบาก มันลำบากแบบไม่มีไฟไม่มีห้องน้ำไม่มีน้ำเลยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างลูกกับการใช้ชีวิตของเราแบบเนี้ย
รู้สึกเสียใจ
เสียใจที่
ที่เกิดมาแล้วเป็นแบบนี้
แล้วแล้วเราตั้งใจจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเรายังไงลูก
ก็เปลี่ยนแบบจะเล่นตะกร้อให้ติดทีมชาติอะค่ะ
อื มเอาวันนี้ต้องได้ดูฝีมือ ฝีเท้าสินะ
ฝีเท้าฝีเท้า
เออ นักตะกร้อหญิงนะคะ ความฝันที่การ์ตูนอยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรลูก
หนูอยากได้ห้องน้ำอะค่ะ
เหรอ ดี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 
เอามาเต็มฝีมือเลยนะวันนี้
ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
พร้อมค่ะ
มีคนหนึ่งเขาไม่ใช่แค่คนเล่นตะกร้อเก่งนะเขาเป็นเขาเป็นแรงบันดาลใจเขาเป็นตำนานเขาเป็นประวัติศาสตร์ของวงการตะกร้อไทย สิบสองเหรียญทองซีเกม
โอ้โห
เจ็ดเหรียญทองเอเชียนเกม
เอามาจากไหนเยอะแยะ
ฉายาของเขานะลูกพี่โจ้หลังเท้า
เฮ้ย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพันตำรวจโทสืบศักดิ์พันสืบครับ
สืบศักดิ์พันสืบเย้
โอ้โห
ไอ้ยะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
มากครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่เจ้าสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับโอครับคุณน้องสวัสดีครับพี่หน่อยสวัสดีครับ
โอ้ยดีใจจังเลยค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
กติกาก็คือว่าในฝั่งเรานะครับสัมบัติลูกตะกร้อได้สามครั้งนะครับ
ครับ
เราก็จะต้องเปลี่ยนฝั่งนะครับ
ครับ
อ่า
ใครได้สามแต้มก่อนชนะพร้อมนะลูกไปครับ
เดี๋ยวนะ
มาทางพี่โจ้ครับ พี่โจ้ไปโต้กลับครับ
มามามา
เออ
ไป
ไปมาดี
เฮ้ย
ดีมากไปไป
ไปไปไป ไปสิข้ามไปสิ
เกิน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 ครับ
สี่ครั้ง
เกิน
เกินครับ
เลยอ่ะ
แล้ว
หนึ่งศูนย์การ์ตูนนำครับหนึ่งศูนย์การ์ตูนนำครับ
เมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้จะไม่ได้แตะ ขามัน ไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยพอพี่ตั้งมาอันดับสองเนี่ย
ก็นั่นไง
คือพี่สามก็งงไปเลยสิ
ผมตั้งแล้วแหละผมรอคุณแต่ขาผมไปโดนเอง
ไม่ไม่ต้องรอ
เดี๋ยวขอเวลาคุยกันหน่อยครับ
เฮ้ย
พี่ไม่ต้องรอ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เฮ้ย
เอางี้การ์ตูนลูกให้เขาเสิร์ฟบ้างให้เขาเสิร์ฟบ้างให้เขาเสิร์ฟบ้าง
อ่ามา
อ่า ศูนย์หนึ่งครับ
อ่ะใครเสิร์ฟ
พี่โก้เสิร์ฟ
เอออีทวงไฟเหรอ
ปวด ปวดหลังไหมครับ
อีทวงไฟมาเล่นเหรอ
อะไรครับ ชี้ตำแหน่งไง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
โอ้เยี่ยมก็
อุ้ยรับดีลูก
มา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  โอ้ครับ
นะครับ
ดีครับ
สวยลูกทำได้นะลูกทำได้นะลูก
ปล่อยปล่อย
โอ้
โอ้โห
โอ้ตบ
เฮ้ยทำไมทำไมไม่ซันแบ็ก ทำไมไม่ซันแบ็ก
คือเห็นน้องซันแบ็ก
อุตส่าห์เชียร์ให้ตบ
เห็นน้องซันแบ็ก
จะตันมั่งไง
น้องนำสองศูนย์
โอเคอ่ะ
อ่ะ
เอาจริงยัง
อ่ะเยอะ
เอาจริงมามา
ลูกตัดสินครับ
ได้ โอ้
ไป
ดี สวยเลยสวยเลย สวยเลย
ไม่นะไม่นะ เขาใช้ขาเล่น เขาใช้ขาเล่น
แขนหัก
ปี
มีบล็อกด้วย
ปีดจุดโทษ
โอ้ย
จุดโทษพี่
ขอโทษฮะเมื่อกี้ผมจะบล็อกฮะ ไม่นึกไม่นึกว่าจะดังกล็อก โอ้โห
ชัดเจนนะครับแมตช์มิตรภาพจบลงนะครับการ์ตูนชนะครับ
ครับ
โอ้ยแขนหัก
ขอบคุณพี่ก้องพี่หอยครับขอบคุณพี่ก้องพี่หอยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
การ์ตูนลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของหนู เรื่องราวความฝันของหนูให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านประทับใจแล้วก็ภูมิใจในหนูมากนะลูกท่านฝากหนูว่าให้มุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมตะกร้อ
ค่ะ
ส่วนเรื่องห้องน้ำไม่ใช่ปัญหาครับทางทีมงานสำรวจพื้นที่แล้วครับงบประมาณในการซื้ออุปกรณ์วัสดุและการก่อสร้างเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทผู้ใหญ่ King Power บอกว่านี่คือ ความฝันของการ์ตูนดังนั้นตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาครับ King Power สร้างห้องน้ำใหม่ลูก สามหมื่นเจ็ดพัน บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะ
การ์ตูนลูก ความฝันสำเร็จแล้วรู้สึกยังไงกับตัวเองลูกเราจะมีห้องน้ำใหม่แล้ว
รู้สึกดีใจค่ะ
อยากบอกความดีใจตรงนี้กับใครอยากพูดกับใครที่สุดลูก
อยากพูดกับพ่อ
กับพ่อใช่ไหมลูกการ์ตูนอยากจะบอกอะไรกับพ่อหนูพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยลูกเชิญครับ
อยากจะบอกพ่อว่า เรามีห้องน้ำใหม่แล้วนะคะพ่อเราไม่ต้องขุดหลุมใช้อีกแล้วโตขึ้นหนูจะเป็นนักตะกร้อทีมชาติให้ได้ค่ะ
เยี่ยมมากสุด
หนูรักพ่อที่สุดค่ะ
ขอบคุณมากลูก การ์ตูนลูกและมีความฝันพิเศษแถมให้หนูด้วยหันไปมองด้านนั้นลูก เดินหน้าสองก้าวลูก และนี่คือความฝันแถมของน้องการ์ตูนครับ หันมามองได้แล้วลูก การ์ตูนลูก นี่คือเสื้อของพี่โจ้ลูกความพิเศษอยู่ตรงนี้ลูกพี่พี่โจ้เขียนอะไรให้น้องครับ
ก็มอบให้น้องการ์ตูนครับ
ครับ
เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อทีมชาติของพี่โจ้นะครับก็มอบให้น้องการ์ตูนนะครับแล้วก็วันหนึ่งหนูจะมีเสื้อทีมชาติเป็นของตัวเองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
การ์ตูนลูก เป็นพี่ซุปพี่ซุปใส่เลยลูกเป็นพี่ซุปพี่ซุปใส่เลยเนี่ยใส่เลยลูก
สวมเลยลูก
สวมทับเลย
การ์ตูนครับนี่มันมากกว่าเสื้อครับแต่มันคือการส่งต่อพลังใจกำลังใจจากพี่โจ้ถึงน้องการ์ตูนนะครับ วันหนึ่งหนูจะมีเสื้อทีมชาติของตัวเองลูกแต่วันนี้หนูได้เสื้อทีมชาติจากพี่โจ้สืบศักดิ์พันสืบลูก ขอบคุณมากครับ และนี่คือตำนานและอนาคตของวงการตะกร้อไทยครับพี่โจ้และน้องการ์ตูนครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับพี่โจ้ครับขอบคุณน้องการ์ตูนลูก
หลังจากที่น้องการ์ตูนคว้าความฝันจากทางรายการ Super Ten ได้สำเร็จ พี่ๆทีมงานก็มุ่งหน้ามายังจังหวัดราชบุรี เพื่อสานฝันในการสร้างห้องน้ำใหม่ ที่ถูกสุขลักษณะให้กับน้องการ์ตูนและคุณพ่อครับ ซึ่งความฝันที่น้องการ์ตูนได้มาในครั้งนี้ ก็มาจากความกตัญญูและความสามารถของเธอ ซึ่งรายการ Super Ten หวังว่า น้องการ์ตูนจะเป็นเด็กดีแบบนี้ต่อไป รวมถึงพัฒนาทักษะความสามารถในกีฬาเซปักตะกร้อจนติดทีมชาติ และยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นไปอีกนะครับ
หนูขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ King Power ที่สร้างห้องน้ำให้กับหนู วันนี้ความฝันหนูเป็นจริงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ